สวัสดีครับเพื่อนๆ FC ทุกท่านนะครับ สุขสบายดีกันนะครับสำหรับวันนี้ผมมาอยู่แถวบางบัวทองอำเภอไทรน้อยนะครับ ว่าจะขับมอไซค์ออกไปหาร้านตัดผมนะครับ วันนี้กลางวันค่อนข้างแดดแรงนะครับขับไปในหมู่บ้านเอเชีย2นะครับ ประมาณกลางซอย ก็จะมีร้านที่เป็นห้องกระจกอยู่ร้านหนึ่งเขียนว่ารับตัดผมชาย ผมก็เลยเข้าไปนะครับ สอบถามพี่กี่บาทพี่เขาก็บอกว่า100เดียวน้องนั่งเลยรอแป๊บ ผมก็รอ พอถึงคิวปุ๊บพี่ขอรองทรงสูงเห็นไหมครับเขาก็โอ้โหจัดการให้ฝีมือดีครับ พี่เขาใช้หวีทั้งหัวนะในการรอง ในการใช้หวีนะครับ รู้กันในช่างตัดผมนะครับ ว่าจะค่อนข้างจะยากกว่าเบอร์รองแน่นอนนะครับ อัตราบริการก็ไม่แพงนะครับ แค่100เดียวนะครับ ทั้งกันทั้ง แย่หูโกนขนจมูกสะดุ้งตื่นมาอีกทีเฮ้าพี่เสร็จแล้วเหรอขอบคุณมากพี่กลับบ้านก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงมีเงินทองเฮงเฮงรวยรวยๆตลอดทั้งปี สวัสดีครับผม บ๊ายบาย